รวม 5 บอร์ดเกมที่เด็ก 4 ขวบเล่นได้แต่ผู้ใหญ่เล่นด้วยก็เพลิน ทุกเกมมีแปะพิกัดตรงรูปถุงช้อปปิ้งหน้าโปรไฟล์ไว้ให้แล้วนะคะ เริ่มที่เกมเพนกวินละกัน ถึงตาเราให้หมุนลูกศร แล้วดูว่ามันไปหยุดที่ตรงไหน อย่างเช่นพี่เดกิหมุนไปหยุดตรงแถบสีชมพู ซึ่งมันจะมีรูปก้อนน้ำแข็งสีขาว 2 สีน้ำเงิน 1 พี่เดกิก็ต้องทุบน้ำแข็งตามนั้น โดยไม่ให้น้องเพนกวินตกลงมา โดยก้อนน้ำแข็ง 3 ก้อนที่ต้องทุบเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ติดกันนะคะ เกมนี้ใครทำเพนกวินตกก่อนแพ้ พอทุบน้ำแข็งครบก็ตาผู้เล่นคนถัดไป ถ้าเราหมุนไปโดนรูปหยุดแบบนี้ก็คือโชคดีนะคะ ไม่ต้องทุบข้ามตาค่ะ พอเล่นไปเรื่อยๆเกาะน้ำแข็งก็จะเริ่มพรุน ความเสี่ยงในการทำน้องเพนกวินตกก็จะเยอะขึ้น ถ้าถึงตาเราแล้วเราหมุนไปได้เส้นวงกลมสีขาวแบบนี้ ก็คือให้เราหมุนใหม่อีกรอบ
น้องเพนกวิน น้องเพนกวิน น้องเพนกวินล้มไปแล้ว
ถ้าทุบแล้วก็น้ำแข็งลงไปมากกว่าที่เราต้องการ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตราบใดที่น้องเพนกวินยังอยู่ด้านบน
ซึดซึด
ตัวขวานสามารถงอได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายสำหรับเด็กค่ะ ถัดมาเป็นเกมโจรสลัด
ตรงนี้แล้วกันฟรึบยังไม่โดน
สิ่งที่เราต้องทำก็แค่สลับกันเสียบดาบค่ะ ใครเสียบดาบแล้วโจรสลัดเด้งก็คือแพ้ พอจะเล่นอีกรอบก็แค่เอาโจรสลัดเข้าไปกด แล้วก็หมุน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 แค่นี้มันก็จะสุ่มตำแหน่งใหม่ที่ทำให้โจรสลัดเด้งให้แล้วค่ะ เกมนี้เล่นง่ายมากๆ ตำแหน่งเสียบดาบที่จะทำให้โจรสลัดเด้งก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตัวดาบก็เป็นดาบพลาสติกที่ไม่คม และมีสีสันในแบบที่เด็กน่าจะชอบเล่น ยิ่งเวลาเสียบดาบแล้วมีโจรสลัดเด้งออกมานี่คือตกใจกันได้ตลกมาก เกมถัดไปเป็นเกมกระต่ายตกหลุมฮิตมากใน TikTok เกมนี้แต่ละคนจะได้กระต่าย 4 ตัว วิธีเล่นเกมก็คือเปิดการ์ดแล้วก็ทำตามนั้น เช่นถ้าเปิดได้แครอทที่มีคำว่าคลิกก็ให้หมุนแครอท1คลิก ทุกครั้งที่หมุนมันก็จะมีหลุมใหม่ๆโผล่มา ถ้าจั่วได้รูปกระต่ายก็ให้กระโดดกระต่ายของเราตามจำนวนช่องสีเหลืองด้านล่าง ถ้ามีกระต่ายตัวอื่นขวางอยู่จะถือว่าช่องนั้นไม่นับ เมื่อถึงตาเราเราสามารถเลือกเล่นกระต่ายของเราตัวที่อยู่ในสนามแล้ว หรือจะเลือกเอาตัวใหม่ไปลงสนามก็ได้ อย่างอันนี้ได้กระโดด3ช่อง จะเลือกใช้ตัวใหม่ เนื่องจากเราจะไม่นับช่องที่มีกระต่ายตัวอื่นอยู่ ช่องแรกที่นับก็จะเป็นช่องที่มีหลุม แต่กระต่ายตัวนี้กระโดดข้ามที3ช่องก็เลยไม่ตกหลุม เป้าหมายของเกมนี้ก็คือทีมไหนเดินไปถึงแครอทก่อนชนะ ถ้าเล่นการ์ดหมดแต่ยังไม่จบเกม ก็ให้เอาการ์ดที่เปิดไปแล้วมาสับแล้วก็เล่นใหม่ สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือการที่มีคนคลิกแครอทแล้วกระต่ายของเราลงหลุม เพราะกระต่ายของเราจะต้องเดินไปให้ถึงแครอทถึงจะชนะ เกมถัดไปต๊อกต๊อกคนตัดไม้ เกมนี้เราจะใช้ขวานเพื่อกระเทาะไม้ เป้าหมายก็คือการให้เปลือกไม้มันหล่นลงมา แต่ห้ามให้ตอไม้ที่เป็นแกนกลางหล่นลงมาด้วย เพราะเปลือกไม้จะให้เราชิ้นละ 2 คะแนน ส่วนแกนกลางต้นไม้จะให้เราชิ้นละ-10 คะแนน เมื่อถึงตาเราเรามีสิทธิ์ใช้ขวานกระเทาะต้นไม้ 2 ครั้ง ชิ้นส่วนที่หล่นลงมาหลังจากเราเคาะให้เก็บไปเป็นคะแนน หลังจากนั้นก็ตาผู้เล่นคนถัดไป เกมนี้ต้องฝึกเบามือไม่งั้นจะหล่นออกมาแบบนี้และคะแนนจะติดลบเพียบ แต่ถ้ากระเทาะเบาๆเปลือกไม้มันก็จะหล่นออกมาง่ายแบบนี้ ถ้าตอไม้ยิ่งเยื้องกันแบบนี้เปลือกไม้ก็ยิ่งหล่นง่าย แต่ก็ต้องระวังตอไม้หล่นออกมาด้วย และก็เช่นเดิมนะคะ ตัวขวานไม่คมเหมาะสำหรับเด็กเล่นค่ะ เกมนี้เป็นเกมฝึกน้ำหนักมือ เป็นเกมเล่นง่าย แต่ชนะไม่ง่าย แต่ถ้าเกิดเด็กเล่นได้เนี่ยก็คือเก่งมากๆค่ะ สลับกันเล่นไปเรื่อยๆ เกมนี้จะจบลงเมื่อเปลือกไม้ถูกกระเทาะออกจนหมดค่ะ ใครคะแนนเยอะกว่าชนะไป และเกมสุดท้ายเป็นเกมลิงตกต้นไม้ เกมนี้เราจะทอยลูกเต๋าดูสีที่ได้ แล้วก็ดึงไม้สีนั้น แต่ต้องดึงจากแถวบนสุดของสีนั้นเท่านั้น เกมนี้เราไม่อยากให้ลิงตกลงไปด้านล่าง เพราะถ้าจบเกมใครทำลิงตกเยอะสุดคนนั้นแพ้ ตอนเล่นแรก ๆ มันก็ยังจะง่าย เพราะว่ายังมีไม้ด้านล่างคอยประคองอยู่ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆ ลิงมันก็จะหล่นง่ายขึ้น ถ้าเราทำลิงหล่นในตานั้นเราก็จะต้องเก็บลิงมาที่ตัว เมื่อถึงตาเราถ้าเราทอยได้สีที่ไม่มีไม้สีนั้นเหลืออยู่แล้ว ก็ถือว่าโชคดีได้ข้ามตาฟรีๆไม่ต้องดึงไม้ เกมจะจบเมื่อลิงตกจากต้นไม้จนหมด นับจำนวนลิงใครเยอะสุดแพ้
ชอบคอนเทนต์บอร์ดเกมแบบนี้อย่าลืมกดติดตามคู่รักบอร์ดเกม @dekiandwife